ความสดใสถ้าพูดถึงสามจังหวัดที่นี่ที่บ้านกูปัตตานีและกาสุกะไม่ร้ายเหมือนในข่าวเพราะกูอยู่เป็นมิตรภาพยะลาปัตตานีไปในนราธิวาส
จัดเต็มเป็นคอนเสิร์ตย่อมๆ รวม หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ ที่ ดับเบิล อาร์ โอ พี Crew กลุ่มแรปเปอร์จากจังหวัดปัตตานี ได้มีเวทีปล่อยของนอกบ้านเกิดครั้งแรก ในงานยะลาสตอรี่ที่เมืองยะลา งานนี้ไม่มีตื่นเวทีนะคะ เพราะว่ากำลังใจดีค่ะ มีผู้ชมรุ่นราวคราวเดียวกัน และส่วนหนึ่งยังเป็นคนที่ติดตามผลงานของพวกเขาผ่านโลกออนไลน์ เพราะทำเพลงสุดคูลชื่อแดนใต้ ที่ได้ยอดวิวพุ่งแรงใน YouTube กว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น ครั้ง สี่สมาชิกของ ดับเบิล อาร์ โอ พี Crew ในนาม Wisdom หรือมูฮัมหมัดอาวิซาอะ วังแจ๊ส วังซอลีฮีนวาเลาะ อับดุลฟาตัสอาแวร์หรือฟาตัส และพีฟริป เจมุสตาฟา เจซามะ แม้มาจากต่างพื้นที่หากก็มีดนตรีและฮิปฮอปเป็นจุดเชื่อม ซึ่งไม่ง่ายเหมือนกันนะคะสำหรับเด็กหนุ่มในสามจังหวัดชายแดนใต้ ที่จะได้แสดงฝีมือบอกความเป็นตัวตน
พี่บ่าวนะหลงรักคุณตั้งนานและที่เราปะนะเจอน้องลาตอนพี่ยังสักราน
ทุกครั้งที่โดนดูถูกหรือว่าโดนอะไรว่ามาก็เขียนลงไปในเพลง ทุกครั้งที่ผมทำมีงานหรือว่าทำอะไรประสบความสำเร็จ ผมจะเขียนลงไปในเพลงระบายออกมาบอกว่านี่ดูนะทำให้ดูแล้วนะสักวันกูจะเป็นอย่างนี้ให้ได้อย่างนี้ให้ได้วัยรุ่นอะไรก็เริ่มฟังแรปมากขึ้น แต่เมื่อก่อนอ่ะถ้าแบบเปิดเพลงแรปยังไม่ได้เลยโดนด่าโดนบอกว่าเปิดเพลงอะไรไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าช่วงนี้ก็ยังคงมีคนไม่เข้าใจอยู่ที่พวกเราทำอยู่ แต่ว่าก็ยังทำต่อไปจนกว่าจะเข้าใจครับ
ฟอร์มทีมกันไม่นานก็โดนโควิดเล่นงานจนทำให้ ดับเบิล อาร์ โอ พี Crew มีท้อกับการทำโชว์ แต่ก็อาศัยรับจ้างทำเพลงโฆษณาและการ featuring ที่พอเป็นรายได้เลี้ยงความฝัน นอกจากงานประจำที่ทำเลี้ยงตัว อาศัยว่ายุคนี้ดนตรีทำง่ายแค่ปลายนิ้ว ทำให้แรปเปอร์รุ่นใหม่ขอรันวงการต่อไป ด้วย beat และไลม์สไตล์นายู หรือเพลงแรปแบบคนเชื้อสายมาลายูนั่นเองค่ะ
อยู่ที่ทุนด้วย ถ้าทุนเรามีพอมีคนสนับสนุน เราก็สามารถมาเดินทางนี้โดยตรงได้ เราจะได้ไม่ต้องไปทำงานหลักอะไร แล้วก็ อยู่ที่ใจด้วยอีกอย่างหนึ่งครับผม
ตอนนี้ทุนหลักๆทุนส่วนตัวไหมคะ
ก็คือทำงานเก็บตังค์เองครับ แล้วก็ไปทำเองซื้อบีทเอง
Yeah. Kudo jahat ku nampak sebab ku orang Melayu buat gapo yang raja. Pasal kata molek nama laki mari sesat.
การทำเพลงสองภาษาทั้งไทยมาลายูทำให้กลุ่มแรปเปอร์ชายแดนใต้มีความหวังตีตลาดกลุ่มคนรักวัฒนธรรมฮิปฮอปในประเทศเพื่อนบ้านที่ใช้ภาษาเดียวกัน โดยโลกออนไลน์ก็เป็นช่องทางหลักค่ะ ในการใช้ซุ้มเสียง พรีเซนต์วิถีแดนใต้ให้ worldwide ด้วย beat สากล
สงขลา ที่บ้านพี่มีแต่สวนยางพารา
ทำให้หลากหลายภาษาครับ เป็นภาษายาวี แล้วก็ภาษาไทยภาษากลางอะไรอย่างเงี้ยนะมาผสมผสานนะ
และและ present สามจังหวัด
ใช่ครับ และ present สามจังหวัด
มาดูชมรับรองว่าร้อยเวอร์บ้านเอ้ยมาแล่แต่เว้ย ฟ้าสดใสพบกันสามจังหวัด ที่นี่ที่บ้านกูปัตตานีและกับสุขะไม่ร้ายเหมือนในข่าวพวกกูอยู่เป็นมิตรภาพยะลาปัตตานีไปอีกนิดนราธิวาส